สำหรับต่างประเทศนะคะ เริ่มต้นที่นายกอิสราเอลประกาศเส้นตายคุณผู้ชมคะว่าฮามาสต้องปล่อยตัวประกันภายในวันที่
ค่ะ
15 กุมภาพันธ์นะคะ ไม่เช่นนั้นแล้ว IDF เนี่ยเตรียมกลับมาถล่มกาซาต่อค่ะ ขณะเดียวกันฮามาสเองก็โต้อิสราเอลด้วยนะคะว่าอิสราเอลนั่นแหละที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงค่ะ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลออกคำขาดต่อกลุ่มฮามาสว่าหากไม่ปล่อยตัวประกันอิสราเอลภายในเวลาเที่ยงของวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ข้อตกลงหยุดยิงจะถูกยกเลิก และกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF จะกลับมาโจมตีกาซาต่อเนื่องเลยจนกว่าฮามาสจะยอมแพ้ค่ะ อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่าเนทันยาฮูต้องการให้ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดหรือว่าเพียงแค่ 3 ราย ที่เขามีกำหนดปล่อยตัวตามข้อตกลงหยุดยิงขั้นแรก ซึ่งดำเนินมาแล้วเป็นเวลากว่า 42 วันนะคะคำประกาศของเนทันยาฮูมีขึ้นหลังการหารือกับรัฐมนตรีระดับสูงของอิสราเอลค่ะ ขณะที่กลุ่มฮามาสเพิ่งประกาศระงับการปล่อยตัวประกันโดยไม่มีกำหนดอ้างว่าอิสราเอลนั่นแหละละเมิดข้อตกลงด้วยการโจมตีกาซาและขัดขวางความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ขณะที่อิสราเอลก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้ด้วย ขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของอิสราเอลได้เรียกร้องให้ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ และเนทันยาฮูได้สั่งการให้กองทัพเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการครั้งใหม่ นะในการเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซานะคะ
ค่ะ
หลังจากการยื่นคำขาดของเนทันยาฮูกลุ่มฮามาสตอบโต้ว่าอิสราเอลเป็นฝ่ายทำให้ข้อตกลงหยุดยิงนั้น เสี่ยงล่มสลายนายซามีอาบูซูรีเจ้าหน้าที่ของฮามาสบอกว่าทางเดียวที่ตัวประกันอิสราเอลจะได้กลับบ้านคือทุกฝ่ายต้องเคารพข้อตกลงในขณะเดียวกันครอบครัวของตัวประกันอิสราเอลได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเดินหน้าปฏิบัติการตามข้อตกลงหยุดยิงโดยบอกว่าเราต้องไม่นำตัวประกันกลับไปสู่ความทุกข์ทรมานอีก จนถึงตอนนี้ค่ะฮามาสได้ปล่อยตัวประกันอิสราเอลออกมาแล้ว 16 คนจากทั้งหมด 33 คนที่มีกำหนดปล่อยตัวในขั้นแรกรวมถึง 5 ตัวประกันชาวไทยที่ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะแล้วก็ยังคงมีตัวประกันอิสราเอลอีก 76 คนในฉนวนกาซาค่ะซึ่งคาดว่าอย่างน้อย 35 คนเสียชีวิตแล้วค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของสหรัฐที่จะยึดกาซานะคะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาประกาศกร้าวต่อหน้ากษัตริย์จอร์แดนนะคะว่าสหรัฐน่ะจะต้องควบคุมกาซานะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันต่อหน้าสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลรอที่2แห่งจอร์แดนว่าสหรัฐจะเข้าควบคุมฉนวนกาซาแล้วก็จะผลักดันแผนย้ายประชากรชาวปาเลสไตน์2 ล้านคนค่ะไปยังประเทศอื่นรวมไปถึงจอร์แดนแม้ว่าจอร์แดนนะคะจะปฏิเสธข้อเสนอนี้แบบชัดเจนเลยแต่ว่าระหว่างการหารือที่ทำเนียบขาวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทรัมป์น่ะเขาบอกว่า สหรัฐจะยึดกาซาไว้ รักษาไว้ แล้วก็หวงแหนมันด้วย พร้อมกับอ้างว่าการเข้าควบคุมพื้นที่นี้จะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาล แล้วก็ย้ำอีกนะคะว่าสหรัฐอยู่ในสถานะที่สามารถกดดันให้ประเทศอื่นร่วมมือได้ด้วย คือก่อนหน้านี้ทรัมป์เนี่ยเขาเคยขู่ระงับความช่วยเหลือกับจอร์แดนและอียิปต์นะ ถ้าทั้งสองประเทศน่ะไม่ยอมรับชาวปาเลสไตน์ที่ถูกบีบให้ออกจากกาซา แต่ทีนี้จอร์แดนซึ่งเป็นที่พำนักของชาวปาเลสไตน์จำนวนมากอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธแผนนี้นะคะ สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลรอทรงยืนยันว่าจอร์แดนจะไม่ยอมรับการบังคับโยกย้ายประชากร แล้วก็แสดงจุดยืนต่อต้านแผนของทรัมป์แบบหนักแน่นเลยค่ะ แต่ทีนี้แม้ว่าข้อเสนอของทรัมป์คือเรียกว่าถูกวิจารณ์นะคะแบบอย่าง
The
อืม
หนักแล้วก็อาจจะ ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่า
response will be from a multitude of countries, Arab, international.
คือเขาก็ยังคงเดินหน้าค่ะผลักดันแนวคิด
I know the Europeans want to step in,
นี้ต่อท่ามกลาง กระแส
and again, we'll probably have to look to the help of the United
ประณามนะ คะจากนานาชาติ
โหแล้วผลักดัน
States to make sure that
ค่ะ
ประชากร 2 ล้านคนไป
COGAT, which is the clearing agency on the Israeli side, makes
ประเทศอื่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ยังไงคะถือว่าผิดหลักมนุษยธรรมด้วยสิทธิมนุษยชนด้วย
ก็ด้วยสไต ล์ของทรัมป์อะเนาะหลายๆแนวคิดของเขาเขาก็
ไหนจะกฎหมายระหว่างประเทศอีกนะคะเรื่องนี้เองเกาหลีเหนือก็
<laughs> ค่ะ
ออกมาบอกนะคะว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์ค่ะต้องการที่จะยึดฉนวนกาซาแล้วก็ขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกไปเนี่ยไปอยู่ประเทศอื่นซะเป็นเรื่องไร้สาระค่ะสำนักข่าวกลางเกาหลี
อืม
KCNA ของทางการเกาหลีเหนือออกมาแถลงข่าววันนี้เลยนะคะประณามแผนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการยึดฉนวนกาซาแล้วก็ขับไล่ชาวปาเลสไตน์ว่าเป็นเรื่องไร้สาระและเป็นการทำลายความหวังอันริบหรี่ของประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ต้องการความปลอดภัยและสันติภาพในแถลงการระบุว่าโลกกำลังถูกต้มในหม้อเดือดจนเละเป็นโจ๊กค่ะ
อืม
เพราะแนวคิดอันสั่นสะเทือนของสหรัฐที่มุ่งละเมิดอธิปไตยของประเทศอื่นพร้อมโจมตีนโยบายของรัฐบาลทรัมป์ที่เคยพยายามเข้ายึดครองปานามาเกาะกรีนแลนด์และแม้กระทั่งพยายามเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาอีกด้วยโดยเรียกร้องให้สหรัฐนั้นตื่นจากภาพลวงตาที่ล้าสมัยและก็เลิกพฤติกรรมอันเป็นภัยต่อประชาคมโลกได้แล้ว แม้ในอดีตทรัมป์จะเคยจัดการประชุมสุดยอดกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือค่ะคุณผู้ชมคะ และก็กล่าวถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีระหว่างกัน แต่ในวาระดำรงตำแหน่งสมัยที่2ของทรัมป์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสื่อเกาหลีเหนือนี่แทบจะไม่ได้กล่าวถึงเขาเลยขณะเดียวกันยังคงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลวอชิงตันและพันธมิตรอย่างแข็งกร้าวอีกด้วยเกาหลีเหนือค่ะแสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งเลยนะคะในประเด็นของกาซาโดยกล่าวโทษอิสราเอลว่าเป็นต้นเหตุของการนองเลือดและระบุว่าสหรัฐก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยในการสนับสนุนอิสราเอลให้ดำเนินนโยบายที่รุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ค่ะ
อ่ะมาต่อที่สหรัฐกันต่อนะคุณแววนะเพราะว่าเห็นทรัมป์เนี่ยเขาก็จะวางงานให้แต่ละคนใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
อย่างอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ให้ไปดูแล DOGE ซึ่งมันคือหน่วยปฏิรูประบบราชการทีนี้ก็อาจจะเรียกว่าโดนวิจารณ์ก่อนหน้านี้ก็เลยออกมาเหมือนยืนยันว่าเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสอะนะคะ
ค่ะ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะพร้อมด้วยอีลอน มัสก์นะคะในภาพเนี่ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญไปแล้วนะแล้วก็เป็นพันธมิตรทางนโยบายก็ร่วมกันแถลงข่าวในห้องทำงานรูปไข่เพื่อที่จะปกป้องการลดงบโครงการของรัฐบาลกลางภายใต้โครงการ DOGE ซึ่งมัสก์เนี่ยเป็นคนที่ดูแลนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยืนยันว่าโครงการนี้มันจะต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสสูงสุดเลยอย่างอีลอน มัสก์เขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเขาน่ะกำลังวางแผนเข้ายึดครองรัฐบาล
ค่ะ
โดยบอกว่าประชาชนลงคะแนนเสียงเพื่อการปฏิรูปรัฐบาลครั้งใหญ่และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะได้รับแล้วก็ย้ำว่า DOGE นะคะเป็นองค์กรที่โปร่งใสที่สุดคือประชาชนน่ะจะสามารถตรวจสอบได้ว่ามีผลประโยชน์ได้ว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนและตัวเขาเองก็คาดหวังว่าเขาก็จะโดนตรวจสอบแบบเข้มงวดก็คือเขาสามารถตรวจสอบได้ตรวจสอบเขาได้ส่วนทรัมป์ก็ยืนยันว่าเขาจะปฏิบัติตามคำสั่งศาลหลังจากมีการคัดค้านจากผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางต่อแผนปฏิรูปของเขาแต่เขาก็บอกว่าผมน่ะปฏิบัติตามคำสั่งศาลเสมอแล้วก็จะมีการยื่นอุทธรณ์ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ระหว่างแถลงข่าวเนี่ยอีลอน มัสก์เขาเปิดเผยว่าเขาน่ะคุยกับทรัมป์แทบทุกวันเลยนะอ้าวก็เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญอ่ะเนาะโดยหารือเกี่ยวกับแนวทางปฏิรูปแล้วก็กระทรวงที่ควรให้ความสำคัญเมื่อถูกถามเกี่ยวกับความขัดแย้งที่เขามีการตรวจสอบบัญชีของกระทรวงกลาโหมขณะที่มีสัญญาทางธุรกิจกับกระทรวงนี้ด้วยอีลอน
อืม
มัสก์ตอบว่าเขาไม่ได้เป็นคนยื่นสัญญาโดยตรงแต่เป็นบุคคลอื่นภายใน
อืม
SpaceX ที่ดูแลสัญญาเหล่านั้น ส่วนรองประธานาธิบดี เจดี แวนซ์ก็โจมตีความชอบธรรมของฝ่ายตุลาการในการกำกับดูแลโครงการนี้แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อแนวคิดแบ่งแยกอำนาจในระบบประชาธิปไตยของสหรัฐท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับอิทธิพลของอีลอน มัสก์ที่เพิ่มขึ้นในรัฐบาลทรัมป์ก็ดูจากภาพเมื่อกี้ในห้องทำงานรูปไข่ที่เขายืนนั่งทรัมป์ก็นั่ง
เขาซี้กัน
<laughs> เขาโคตรสำคัญนะ
<laughs> ซี้กันมากนี่ก็เผยให้เห็นบรรยากาศความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารและตุลาการของสหรัฐนะคะในประเด็นปฏิรูปรัฐบาลนะกับโครงการนี้นะคะทีนี้คุณผู้ชมมีภาพปรากฏขึ้นนะคะเป็นภาพการพูดคุยระหว่างทรัมป์กับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สีจิ้นผิงค่ะนี่
อืม
โดนัลด์ทรัมป์ก็ยอมรับนะคะว่าได้สนทนากับสีจิ้นผิงตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยเข้ารับตำแหน่งนะคะแต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดขณะที่จีนเองก็ยืนยันว่ามีการพูดคุยก่อนหน้าทรัมป์รับตำแหน่งค่ะเอ๊ะมันสวนกันนะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเปิดเผยระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Fox News ค่ะโดยบอกว่าได้พูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนแล้วหลังเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มกราคมทรัมป์ไม่ได้เปิดเผยเนื้อหาของการสนทนาแต่อย่างใดนะคะแม้ว่านักข่าวจะพยายามถามก็ตามขณะที่ทำเนียบขาวยังไม่มีการให้ความเห็นเกี่ยวกับคำให้สัมภาษณ์ของทรัมป์ด้วยด้านกระทรวงต่างประเทศของจีนค่ะได้ถูกสอบถามถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยโฆษกกระทรวงนายกัวเจียคุนไม่ได้ตอบโดยตรงแต่ระบุว่าสีจิ้นผิงนั้นพูดคุยกับทรัมป์ผ่านสายตรงเมื่อวันที่ 17 มกราคม ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาก่อนที่เขาจะรับตำแหน่งคือเขารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ 20 มกราคมนะคะทางฝ่ายจีนก็ได้เผยแพร่แถลงการที่เกี่ยวข้องกับการที่เขาได้พูดคุยสายตรงกันด้วยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะมีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายเคยหารือกันเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่มีความขัดแย้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ TikTok สงครามการค้าแล้วก็ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ในไต้หวันด้วยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐนั้นยังคงตึงเครียดนะคะโดยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้จีนก็ได้ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐบางส่วนในอัตรา 10 ถึง 15% ค่ะเป็นการตอบโต้ที่รัฐบาลทรัมป์เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนในอัตรา 10% โดยสหรัฐเขามีเหตุผลนะคะบอกว่านี่เป็นมาตรการตอบโต้จีนที่ปล่อยให้ยาเสพติดผิดกฎหมายอย่างเฟนทานิลเนี่ยมาแพร่ระบาดเข้าสหรัฐและดำเนินนโยบายทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมต่อสหรัฐด้วย ก็ จะว่าไปคุยก็ส่วนของการพูดคุยกันไปนะคะแต่ว่าข้อพิพาททางการค้าแล้วก็ประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ไม่ได้รับการแก้ไขยังคงมีการสู้การตอบโต้กันด้วยการที่
อืม ค่ะ
ในเมื่อคุณขึ้นภาษีเราก็ขึ้นได้
ภาษี ขึ้นไปแล้วนี่วันอะไรนะเป็นขึ้นก่อนเลยอะทางจีนใช่ไหมว่าตั้งแต่วันที่10อะ
ใช่แต่ว่าสหรัฐขึ้นก่อนคือวันที่
<laughs> ค่ะ
1 กุมภาพันธ์นะคะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นสงครามการค้ากันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Matichon TV ด้วยค่ะ